สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้นะคะพี่ปุ๊กจะพามาเล่นเกมสร้างรีสอร์ทนะคะ เหมือนกับตอนที่พี่ปุ๊กเล่น Roblox Tycoon Resort เลยนะคะ แต่ว่าเกมนี้ Hotel Magnate ค่ะ ฟังก์ชันในเกมเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดกว่าในตัว Roblox นะคะ เรามาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยจะแตกต่างกับ Roblox ยังไง ไปดูกันเลย เข้ามาถึงปุ๊บใช่ไหมมันก็มีให้เลือกหลาย map แต่ว่าเราก็เล่นไม่ได้ เพราะว่ามันปลดล็อกแค่ map เดียว คือ map แรกนะคะภูเขาเสียใจอ่ะไม่ได้ปลดล็อกที่ทะเลต้องสร้างรีสอร์ทบนภูเขานะคะ ก็คิดซะว่าเป็นเขาใหญ่ละกันนะ เอาละค่ะ เราจะมาสร้าง reception กันก่อน ก่อนอื่นนะมันจะต้องมีห้องพักใช่ไหม ไม่ใช่ห้องพัก ก่อนอื่นเนี่ยมันจะมีห้องที่แบบว่ารองรับลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยเขามา มา มาจองห้อง พี่ปุ๊กอาจจะยังสร้างได้ไม่สวยนะ เพราะว่าก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันน่ะ เออ เพิ่งฝึกไปนิดเดียวเอง หลังจากนั้นนะคะ เขาบอกว่าให้เราสร้างประตูประตูเข้าโรงแรม คือถ้าสวยสุดก็ต้องเป็น <laughs> อันแพงสุดแล้วแหละ จะพอไหมเนี่ย ประตูอย่างเดียวก็ หกพันละ มีเงินมาให้ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เอ้ย หกร้อย ประตูอย่างเดียว หกร้อย มีเงินมาให้ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เราจะสร้างโรงแรมได้ขนาดไหน มาดูกันนะ ต่อไปเนี่ย เราก็คงจะต้องทาสีก่อนไหม ทาสีห้อง reception ให้มันดูอลังการ แต่ก่อนทาสีเดี๋ยวนะ ขอดูโต๊ะก่อน โห โต๊ะ reception สวยๆ มันก็มีนะเว้ย แต่มันยังไม่ unlock ค่ะ เพราะว่าดวงดาวเรายังไม่ถึง ดังนั้นน่ะ เราจะได้แค่อันห่วยแตกอันเนี้ย reception โอ้โห โรงแรมอะไรเนี่ย ทำไมมันดูเก่าอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็คือโต๊ะ reception นะคะ ก็คือพนักงานต้อนรับนั่นเอง ต่อไปเนี่ยก็คงต้องทาสี ตอนแรกพี่ปุ๊กกะว่าจะทาสีฮารุฮารานะคะ แต่ดูโต๊ะก่อน <laughs> โต๊ะไม้เก่ามาก ดังนั้นเราจะต้อง เอ่อธีม ธีมแนวแบบป่าๆนิดนึงละกัน ก็เอาเป็นแนวไม้นะ เอ้ย อย่างนี้ดีกว่า เออ อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ พี่ปุ๊ก เรียบร้อยแล้ว พื้นค่ะ พื้น พื้น พื้นก็ต้องเป็นสีน้ำตาลนะ โทน โทนแบบป่าๆนิดนึงนะ เรียกว่าโทนมินิมอล ถ้าเกิดสมมติผนังลายแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำให้ห้องสวย เราก็จะต้องทำเป็นพื้นเรียบค่ะ นี่เรียบแล้วนะ นี่เรียบสุดแล้วนะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ห้อง reception ของเรา เสร็จแล้ว มีแค่นี้แหละ <laughs> เราควรจะมีเก้าอี้โซฟาให้ลูกค้าเขาเข้ามานั่ง โอ้แม่เจ้า <laughs> โอ้แม่เจ้า มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม ยังไม่มีค่ะ เพราะว่ายังไม่ปลดล็อกค่ะ โอเค เราก็คงต้องทำให้ลูกค้านั่งอย่างนี้แหละ โห เขารู้สภาพโรงแรมเราหมดเลยว่าโรงแรมเรามันเป็นยังไง <laughs> ดูสิ ดูสภาพเก้าอี้ของเรา โซฟาของเรา คือเป็นพี่ปุ๊กเดินเข้ามานี่คือเดินออกเลยอะ เจอโซฟาแบบเนี้ย เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เราจะสร้างห้องพักกัน ก่อนอื่นเราก็คงต้องสร้างประตูที่จะออกไปทางห้องพักก่อน ไหนๆก็สร้างให้มันสวยก็สวยอีกอันนึงแล้วกัน ตรงเนี้ยจะเป็นทางเดิน ทางเดินต้องเท่ากัน ปึ๊บ โอเค เผื่ออนาคตพี่ปุ๊กจะสร้างห้องอะไรสักอย่างแบบมาตรงนี้ เนี่ย สร้างข้างๆตรงเนี้ย เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือเว้นไว้ก่อน เออเราจะมีห้องที่เป็นห้องแม่บ้านด้วยนะคะ ห้องแม่บ้าน กับห้องช่างซ่อม พี่ปุ๊กขอ ขอเว้น ขอคิดก่อนนะ ว่าจะสร้างยังไง เอาสักประมาณ ห้าคูณสาม ห้าคูณสาม โอเค สองห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องพิเศษก็คือห้อง ห้องของช่างกับห้องของแม่บ้านค่ะ เออ อันนี้เราสร้างเกินมาหน่อย แต่ไม่เป็นไร เอางี้ก่อน แล้วที่เหลือนะคะ ก็คือเราจะสร้างเป็นห้องโรงแรมเลย ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย ต้องลองสร้างก่อนสักห้องหนึ่ง แล้วก็ข้างในก็ต้องมีห้องน้ำใช่ปะฮึบ เออ เนี่ย ประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือห้องพักห้องหนึ่ง ประตูก็ต้องเป็นประตูอย่างนี้แหละ แต่ว่าประตูอย่างนี้มัน มัน มันใสอะ มันก็เห็นห้องข้างในสิ ไม่ได้นะ เป็นประตูทึบ เออ ต้องทึบอย่างนี้แหละ มันมีฮวงจุ้ยอะไรที่มันไม่ดีป่าวะ แบบเปิดประตูเข้าไปแล้วเจอประตูห้องน้ำเนี่ย อ่ะ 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 เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เตียง มาดูเตียง เตียงมีให้แค่เตียงใหญ่กับเตียงเล็ก โอเค เอาเตียงใหญ่ไปเลยนะ โอเค หลังจากนั้นในห้องครัวจะมีอะไร มีทีวีกับโซฟาสิ ทีวีมีให้เลือกสองไซส์ โซฟาก็ ก็แบบ <laughs> แบบที่น้องๆเห็นนั่นแหละค่ะ โอเค แล้วก็ทีวี โอ้โห วางไว้บนกล่องด้วยนะ เออ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน เฮ้ย มีตู้เสื้อผ้าด้วย เดี๋ยว ตู้เสื้อผ้า โอ้โห นี่เหรอตู้เสื้อผ้า <laughs> โรงแรมเราเป็นอย่างนี้เหรอ งบมีอยู่แค่นี้จ้ะทุกคน นี่ นั่งตรงนี้นะคะ เผื่อคนนั่งจะได้แบบดูทีวีไปด้วยเนี่ย ห้องเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็คือห้องพักของเรา เดี๋ยวส้วมไม่มี แป๊บนึงนะ ทำส้วมก่อน เข้ามาเนี่ย ก็ล้างหน้าตรงนี้นะ แล้วก็ ปุ้งปุ้ง ปุ้งปุ้งตรงนี้ โอเค แล้วก็อาบน้ำ อาบน้ำมีให้เลือกนะคะ ระหว่างอาบแบบนอนอาบกับยืนอาบ เอาเป็นนอนอาบแล้วกัน ตังค์ไม่ค่อยมี อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เออ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้ทาสีห้องเลยน้องๆ พี่ปุ๊กใช้เวลาเลือกนานมากเลย เพราะว่าไม่มีสีที่ต้องการสักสีเลยอะ โอเค ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้ นี่ มีกำแพงฝั่งนี้ที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ห้องน้ำนะคะ โลโซมากเลยห้องน้ำ เออ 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 นี่นี่ใช้ได้ ใช้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ โห ดูสีพื้นซะก่อน เอาสีพื้นห้องน้ำก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ได้แล้ว ส่วนสีพื้นข้างนอกนี่ โอเค ได้แล้ว อาจจะไม่สวยถูกใจน้องๆนะ แต่พี่ปุ๊กก็ทำดีที่สุดเท่าที่พี่ปุ๊กจะทำได้ละ เฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็ เอ่อ จะมีตกแต่งอะไรได้บ้าง ไฟค่ะ เรามาตกแต่งไฟกันดีกว่า โอ้โห ไฟนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างแพงที่สุดเลยนะเนี่ย มีไฟติดสองอัน โอเค เสร็จแล้วเนาะ แค่นี้น่าจะเสร็จแล้ว ถ้าเราคลิกที่ห้องนี้นะคะ แล้วเราก็กำหนดเอาไว้ว่า อ๋อ นี่ไง มันจะคลิกที่ห้องนี้ก่อน แล้วก็กำหนดว่าเป็น reception โอเค อ๋อ แล้วมันก็จะบอกเลยว่า reception ต้องมีอะไร ซึ่งเรามีเรียบร้อยแล้ว ถ้าพี่ปุ๊กติ๊กที่ห้องนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็เลือกเอาไว้ว่าให้เป็น bedroom ห้องนี้นะคะ ที่พี่ปุ๊กบอกว่าจะสร้างให้เป็นห้องแม่บ้าน นี่ไง housekeeper อันนี้ก็คือห้องแม่บ้านนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่างซ่อมนะ maintenance นะคะ ห้องแม่บ้านเนี่ยมีอะไรควรมีเครื่องทำความ เออไม่ใช่เครื่องซักผ้า นี่ไงเครื่องซักผ้า ไม่รู้ว่าต้องมีสักกี่อันดี มันอันหนึ่งมันแพงไหมเนี่ย แปดร้อยอ่ะ อันเดียวละกัน ตังค์ไม่ค่อยมีนะ นะแม่บ้านนะ อันเดียวพอนะ วางไว้ตรงนี้นะ โอเค ต้องจ้างแม่บ้านด้วย แต่ว่าแป๊บหนึ่ง พี่ปุ๊กขอสร้างอะไรให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะจ้างแม่บ้านจ้างคนมาทีเดียวเลย ห้องแม่บ้านก็ขอสีเรียบๆละกันนะ นี่ช่างก็สีเรียบๆ เออ ผนังสีเนี้ย โอเค ห้องแม่บ้านเขาบอกว่ามีแค่อันนี้ใช่ไหม มีแค่ washing machine อ่ะ ตอนนี้มีแล้ว ต่อไปห้องซ่อมนะคะ มีแค่ตู้อันเดียว โอเค ตั้งไว้ตรงนี้นะ นี่ ช่างซ่อม เอาล่ะ เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะสร้างห้องแบบนี้นะคะ อีกสักประมาณ สามสี่ ห้องนะคะ แล้วเราก็มาเปิดโรงแรมกัน เรามาจ้างพนักงานกัน แต่ว่าเดี๋ยวขอสร้างก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอสร้างก่อนแป๊บหนึ่งนะ ทางเดินของเรา เราจะทำเป็นสีแดงนะคะ เหมือน red carpet เนี่ย เนี่ย แดงก็ประมาณนี้แหละ ส่วนผนังก็ ถ้ามีสีขาวได้พี่ปุ๊กก็อยากจะเลือก แต่มันไม่มีอ่ะ เออ อย่างนี้ละกันนะคะ ดูร่มรื่นดี ส่วนข้างนอกเนี่ย อ่ะ สีนี้ไปก่อนนะคะ เอาละ เราจะมาจ้างพนักงานกัน พนักงานของเราก็คือตอนนี้เราจะต้องจ้าง reception ใช่ปะ โอเค มาดูหน้าตาเขากัน โอ้โห ได้ตังค์มาอีกพันหนึ่ง โหย พอมี reception ปุ๊บนะคะ ลูกค้าตามมาเลย แสดงว่า reception คนนี้ดีดี ดูหน้าตาเขาก่อน โอ้โห แม่บ้าน แม่บ้าน ขอแม่บ้านสักคนหนึ่ง มีดาวเดียวทั้งหมด งั้นก็เลือกคนที่ถูกที่สุดนะคะ นี่มาแล้ว จ้างมาแล้ว แม่บ้าน นี่คนนี้ใช่ไหม คนนี้คือแม่บ้านใช่ไหม เป็นผู้ชายนะคะ เป็นพ่อบ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือคนซ่อมใช่ปะ พนักงานซ่อม อ่า จ่าย เอาคนที่ถูกที่สุดนะคะ สามสิบเจ็ดเหรียญ เรียบร้อย คนนี้ใช่ไหม คนนี้คือช่างซ่อม ทำไมแขนกับหน้านี่ ผิวคนละสี อ๋อ อ๋อ เขาใส่ถุงมือ เขาใส่ถุงมือ พุงป่องนะเราน่ะ พุงป่อง แล้วไปไหนล่ะ ไปไหนโรงแรมอยู่นี่ นี่นะคะ มีคนมาพักที่โรงแรมของเราแล้ว โอ้โห นอนสบายเลยทีเดียว เออ แต่ละคนก็มานอนพักดูสิ มีคนพักกี่คนแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าห้อง โอเค มีคนพักห้าห้อง เฮ้ย พี่ปุ๊กลืมสร้างประตู มิน่าล่ะทำไมเขาถึงไม่ยอมเข้าไป <laughs> โอเค โอเค I'm sorry ดังนั้นประตูที่เราจะทำให้จะเป็นประตูแบบพิเศษ คนจะได้แบบว่าไม่ ไม่งง ไม่เผลอเข้าไป เอาสร้างประตูให้แล้วจ้า พ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย อ่า เขาเดินกลับมาแล้วค่ะ แต่ว่าแม่บ้านนี่ไม่รู้ไปไหนแล้วอะ นี่ นี่ก็คือคนซ่อมของเรา เขาก็จะมา standby ในห้องนี้ นี่ก็คือโรงแรมของเรา ระหว่างนี้ก็คือเดี๋ยว ทำอะไรได้บ้างอะ ตกแต่งได้ไหม โอ้โห ตกแต่งให้สวย ลืมดูราคา สี่ร้อยห้าสิบ สู้ไหว สู้ไหว ปึ๊บ โอเค สวย สวยควรจะมีภาพตกแต่งนิดนึงไหม แปะตรงนี้ได้ แต่แปะตรงนี้ไม่ได้ คืออะไร อ๋อเนี่ย ตรงนี้แปะได้ แปะ โอเค โอ้แพง แปดร้อย <laughs> ไม่น่าแปะได้เลย อุ้ยมีสวยกว่า สามร้อย <laughs> ไม่ทันแล้ว เอาละค่ะ นี่พอเขานอนเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยมันก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ดูดูดูคนนี้ อุ้ย อุ้ย เซ็กซี่ อุ้ย เซ็กซี่สุดๆ เขากำลังนอนแช่น้ำอุ่นสบาย อุ้ย สวยนะเนี่ย จะว่าไปแล้วเนี่ย แต่ทำไมตัวเหม็นอย่างเงี้ย ดูดินอนแล้วกลิ่นหึง เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมฮะ เมื่อคืนไม่ได้อาบน้ำแล้วก็นอนใช่ไหม คือโรงแรมเราไม่มีอะไรนะคะ <laughs> เขาออกมา เออ โรงแรมนี้มีอะไรให้ทำบ้าง ไม่มีค่ะ อาหารเหรอ ไม่มีค่ะ ไม่มีอาหาร เอาเร่งเวลากันดีกว่า นี่นะคะ แต่ละคนก็ออกมาเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็มีคนเช็คอินด้วย เฮ้ย พี่บุ๊กสงสัย แม่บ้านอยู่ไหนวะ คนที่จะต้องมาเก็บกวาดทำความสะอาดอยู่ที่ไหน เอาแล้วใครมานอนตรงนี้เนี่ย อ้าว แล้วพนักงานเรา โอ๊ย ทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้วะ เดี๋ยว เรา <laughs> เราไม่มีคนมารับลูกค้าตรงนี้เหรอ ตายละ เดี๋ยว หรือว่าต้องมีพนักงานสองคนวะ หรือว่าเราต้องมีสองคนแน่ๆเลยอะ เอาราคาถูกๆนะ ห้าสิบเจ็ดบาท โอเค นี่เขามารับลูกค้าแทนแล้ว ดูหัว <laughs> ดูทรงผมโคตรแนว โอเค แล้วก็พนักงานทำความสะอาดนะคะ พี่ปุ๊กว่าต้องจ้างเพิ่มแล้วแหละ หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ คนนั้นอ่ะ จ้างสักสองคนนะ เผื่อแบบว่า หนีหลับ มาแล้วนะคะ พนักงานทำความสะอาด อ้าว เป็นผู้ชาย ผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ทำงานได้เลยค่ะ เข้ามาปุ๊บเนี่ยทำงานได้เลย ดูสิ นี่นะคะ เขาเข้ามาปุ๊บใช่ไหม อ้าว ทำอะไรล่ะ เหม็นมากนะ เอามือถูถู ถูถู โอเค เอามือถูถู แค่นี้เหรอ แล้วก็เอามาห้องนี้ คนนี้ก็เอามือถูถู นี่นี่ เอามือถูถู ถูหมอน ถูหมอน ถูผ้าห่ม หมอนหายเหม็น นะ <laughs> ถูผ้าห่มหมอนก็หายเหม็น แล้วเข้าไปตอนมีคนอยู่เลยนะ เขากำลังปุงปุงอยู่นะ เออ ใครเข้าห้องฉันเนี่ย โอเค แล้วก็คือเหมือนกับเขากำลังหากิจกรรมทำอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรให้เขาทำนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆอะ เออ แล้วนี่ไง พอเขาทำงานเสร็จเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ พี่ปุ๊กคิดว่าเราควรจะมีห้องพักของสตาฟแหละ อันเนี้ยเพิ่งคิดได้เมื่อกี้แหละ ห้องพัก staff ใช่ปะดูสิเนี่ยดู staff ของเรา staff เราแม่งต้องเหนื่อยแน่ๆเลย อ่ะห้องนี้เลยแล้วกันนะ ห้องพัก staff staff room นี่ไง ได้แล้ว แล้วก็ต้องมีโซฟานะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย vending machine ก็คืออาหาร แล้วก็โซฟา โซฟาให้กับ staff แต่ถ้า staff ง่วงนอนอ่ะ เราก็มีที่นอนให้ staff ด้วย เขาแจกตังค์รับตังค์ก่อน เนี่ยเผื่อ staff ง่วงนอน เฮ้ย เราต้องดูแล staff ของเราดีๆ ตื่น ทำงาน เฮ้ย ไอเครื่อง เครื่องอันเนี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอามาไว้ข้างนอกให้กับลูกค้าเราก็น่าจะได้นะ ไอ vending เนี่ย เออ เผื่อลูกค้าเขาหิวนะ เอาวางไว้ตรงนี้นะ นี่ไง นี่ไง ลูกค้าเนี่ยเขาคงกำลังหิว อ้าว ไม่ใช่ <laughs> เขากลับห้อง โอเค คนนี้ก็เข้าห้อง staff ไปพักผ่อน นอนได้นะ มีเตียงให้ โอ้ นั่งพักค่ะ นั่งพัก เออ โซฟาพี่ปุ๊กว่าจะเพิ่มให้อีกสักอันหนึ่งดีกว่า เออ นั่งเกาหัว เฉยๆ ตอนนี้นะคะ เราต้องการให้ลูกค้าของเรานะคะ สามคนนะคะ รีวิวว่าโรงแรมของเราดีนะคะ เราถึงจะได้ขึ้นอีกหนึ่งดาว ซึ่งระหว่างนี้ก็คือต้องรอทุกคนเช็คเอาท์ก่อนนะคะ เออ รอทุกคนเช็คเอาท์แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวเราก็น่าจะได้อัปเกรดกันในรอบหน้านะ นี่ไงมีลูกค้ามากดด้วยนะ ตู้อาหารของเรา แล้วมันมีอาหารเหรอ ไม่เห็นมีอาหารอะไรเลย คือตู้ตรงเนี้ยมันดูเหมือนไม่มีอาหาร แต่ความจริงมันมีอาหารนะทุกคน มันมีอยู่ เพียงแค่มองไม่เห็น ดูตู้เหมือนเคยโดนใครทุบมาก่อนเนี่ย ตู้แตกด้วยนะเนี่ย เออ เพราะว่าดูจากข้างบนเห็นปะ คือมันมีคนมากดแล้วได้ตังค์ด้วยเนี่ย เห็นปะข้างบนเนี่ย เออ แสดงว่าตู้นี้ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ยังมีอาหารให้เราอยู่ เอาละค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นดาวขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้ว ซึ่งการที่เรามีดาวขึ้นนะคะ เราก็จะทำให้เราเนี่ยปลดล็อกเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงเตียงอะไรพวกนี้เราก็สามารถปลดล็อกได้เยอะขึ้นนะคะ นี่ไง ปลดล็อกแล้วเห็นไหม เอาเป็นว่าพี่ปุ๊กก็จะขยายโรงแรมของเราไปเรื่อยๆ แต่ว่ารอชมกันคลิปหน้านะคะ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาอัปเกรดโรงแรมของเราให้มันขึ้นไปห้าดาวเลย แล้วดูซิว่ามันจะปลดล็อกอะไรได้บ้าง ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย